เราเคยเดินผ่านตึกที่ติดคอมเพรสเซอร์แอร์ที่มันเป็นที่ระบายอากาศเครื่องแอร์
โอ้โฮเวลาเดินผ่านนี่ร้อนวูบเลยอะ
เอาตัวสองตัวร้อนวูบพี่โจ๊กร้อนวูบแต่ครอบครัวนี้เขาบอกเขามีแม่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านอายุเก้าสิบกว่ารักษาโรคแล้วร้อนค่ะเพื่อนบ้านติดแอร์สิบเอ็ดตัวคอมเพรสเซอร์ก็ต้องสิบเอ็ดเครื่องหันมาทางบ้านของเขาเขาอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะ
<laughs> เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดที่นับได้มีแปดแล้วนะ
อาใน ในมุมเนี้ยแปดใช่ไหม?
มุมนี้แปดสรุปแล้วสิบเอ็ดตัว
อ๋อ มันมีอีกข้าง ๆ ด้านอื่นด้วย
ถูก นี่คลิปนี้นะคะโพสต์เอาไว้ในเพจดังเพื่อนบ้านติดแอร์แปดตัวตั้งคอมเพรสเซอร์บริเวณหลังบ้านชั้นสองทำให้ไอร้อนเข้าห้องนอนของเขา
โอ้โฮ
แล้วเดือดร้อนมาแบบนี้ยี่สิบปีแล้วทนมานานสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงเลยร้องเรียนเพจดังจนเป็นข่าวขึ้นมานะคะแล้วถามว่าตอนกลางวันขึ้นบนชั้นสองได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงอากาศบ้านเราเรารู้อยู่แล้ว
ครับ
ทีมข่าวเลยลงไปตรวจสอบค่ะเพราะว่าความเดือดร้อนนี้ต้องได้รับการแก้ไขนะคะไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชยี่สิบห้าอยู่เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครซึ่งบ้านที่ติดตั้งแอร์สิบเอ็ดตัวสามีเป็นชาวจีนภรรยาเป็นชาวไต้หวันค่ะ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยจริงๆและทีมข่าวนะคะไปเจอบ้านของผู้เสียหายไปเจอคุณสมหมายอายุห้าสิบห้าปีคนร้องเรียนบอกว่าตัวเองพักอาศัยอยู่ในบ้านกับแม่แม่อายุเก้าสิบสองแล้วป่วยหลายโรคมีเบาหวานความดันหัวใจโรคไตทำให้ต้องดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดแต่ลำบากสงสารแม่ค่ะกลางวันแทนที่จะอยู่ในห้องได้อย่างสบายมีลมโกรกเนาะชั้นสองแต่มันอยู่ไม่ได้เพราะไอร้อนจากคอมเพรสเซอร์เพื่อนบ้านสิบเอ็ดตัวมันเข้ามาชั้นบนร้อนแถมเสียงดังแม่จะหลับก็หลับไม่ลงค่ะตอนนี้เดือดร้อนมากจริงๆเป็นแบบนี้มานานแล้วแล้วชั้นล่างอะชั้นล่างเป็นยังไงขอดูหน่อย ชั้นล่างผู้เสียหายพาทีมข่าวไปดูเลยนะคะชั้นล่างเนี่ย
นี่บ้านมันติดกันแบบนี้ ด้านหลังชนกัน
ถูกต้องทีมข่าวก็เลยบอกว่าลองเปิดหน้าต่างซิเสียงเป็นยังไง
อ๋อนี่ๆเจอแล้วจิตดี อีกมุมหนึ่ง นี่ รวมแล้วสิบเอ็ด
ชัดไหม
จริง ๆเออ
ชัดนะคะพี่โจ๊กนี่ผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยมันติดกันกับเพื่อนบ้านแบบนี้ถ้าหากวัดระยะห่างระหว่างจุดเพื่อนบ้านที่ติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์สิบเอ็ดตัวกับบ้านผู้เสียหายห่างกันสองเมตรอะแล้วสองเมตรเสียงเวลามันหมุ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 นอะ
มันหึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
กระพือมา
นะ
เออ
แม่จะหลับได้ไหมที่ผ่านมาก็ทราบเพียงว่าเจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกไปไม่รู้เขาทำอาชีพอะไรแต่เขาพักบ้านนี้มายี่สิบกว่าปีมีแรงงานเมียนมาพักอาศัยอยู่ด้วยก็ไม่ทราบว่าอยู่กันกี่คนอะไรยังไงนะคะแต่ตอนนี้ตัวเองทนมานานแล้ว
ครับ
เจ็ดแปด ปีเคยร้องเรียนไปแล้วสองรอบเจ้าของบ้าน ไม่รู้ไม่เคยเจอแต่ลูกเจ้าของบ้านรับเรื่องไปแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไขเลยทนไม่ไหวขอร้องสื่อมวลชนเลยค่ะ
เพราะแอร์เขาก็เสียงดังเราก็นอนไม่ได้เลยรบกวนเราอะค่ะ พอที่นี่เขาก็อยู่กันไม่กี่หลังเขาก็อยู่เงียบๆอะค่ะ แต่บ้านเขาก็ ทำ เหมือนมีปัญหามาตลอดนะเพราะว่าบางทีทำของหล่นตอนที่เราไม่ได้กั้นน่ะเขาก็ปีนเข้ามาถึงเราอยู่ตอนเนี้ยเขาก็มีรอยที่ว่าหักไม้เราอะ ด้านล่างอะ กดเข้ามาดูเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเราก็กลัวเหมือนกันอยู่กันสองคน เพราะก็มีแรงงานต่างด้าวอยู่ด้วยอะไร เราก็เลยแจ้งไปที่เพจ ก็กระทบอะค่ะทั้งแม่ทั้งเราด้วยก็เครียดกันนะคะเพราะเสียงมันดังเปิดหน้าต่างไม่ได้เลยจะไม่ได้รับอากาศอะไรเลย ก็ต้องปิดอยู่
คุณสมหมายบอกห่วงแม่จริงๆ แล้วก็ห่วงตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ตอนนี้ร้องเรียนไปยังโครงการหมู่บ้านแล้วก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้อะนะคะ ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวคงจะติดต่อญาติเตรียมย้ายบ้าน
อืม
อื้อฮือ
ถ้ามันไม่มีทางออกจริงๆ ต้องพาแม่ไปอยู่บ้านญาติ
โอ้โฮคุณแม่
ทางที่บ้านตัวเองอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
ครับ
โอ้ แล้ว คิดถึงว่าเจ้าของบ้านอยู่บ้านตัวเองไม่ได้เนี่ย โอ้โฮ มัน มันก็ละเหี่ยใจเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
สงสารคุณแม่วัย เก้าสิบสอง มาก
เออ
นะ จริง ๆ บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็บ้านใหญ่นะฮะ
อืม
อยากให้ใจเนี่ยใจใหญ่กับหรือใจกว้างเหมือนกับขนาดบ้านหน่อย
อืม
อืม
สนใจเพื่อนบ้านหน่อย
ค่ะ
โอ้ สิบเอ็ด ตัวเป่าเข้ามาเสียงอย่างที่จิตดีบอก แล้วความร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเออ
ดังทั้งวันน่ะ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV hd ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ